สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในประเทศหน้า Discord ของ Lastcity นะเดี๋ยวเราจะมาสอบไวริสกันนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าการสอบเนี่ยมันจะยากขนาดไหนอาจจะไม่ยากหรืออาจจะไม่ง่ายเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสถานการณ์สดเป็นยังไง เดี๋ยวอัดให้ดูแบบสดๆเลยนะครับว่าเขาจะถามอะไรกันบ้าง เราดูเลยครับ โอเคตอนนี้ผมกำลังเข้าใน สู่ห้องมาเข้ามาดึงสอบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะถามอะไรผมบ้างนะ อ่ะ จู่ๆเขาก็หายไปทั้งสองคนเลยนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขาหายไปที่ไหนกัน เขาทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวในห้องสอบ เหมือนเขาจะมาแล้วนะครับตอนนี้
อยู่ไหม
ครับผม
โอเค แป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บนึง
ได้ครับ เสียงเขาเบามากเลยเดี๋ยวผมต้องเร่งเสียง ตอนนี้ผม 100% ก็ โอเคแล้วนะ
อ่ะขอ character หน่อย
Character นะครับเป็น คนที่ค่อนข้างจะ friendly ครับผมเป็นชอบคุยกับผู้คนแบบแปลกหน้าจะออกแนวกวนๆหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงกับ ไปหาเรื่องขอโทษเอ้ยไปหาเรื่องเขานะครับแบบไม่ต้องถึงขั้นต้องขอโทษขอโพยกันนะครับ ก็ เป็นคนแบบไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดว่า หลายๆมาเขามากันหลายคนก็แบบแอบหวั่นอยู่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เนี่ยผมพูดวกไปวนมาประมาณ
มีเพิ่มเติมอีกไหม
ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ เพราะปกติผมเล่นเป็นโลหน่วยงานนะ
แล้วจะมาเล่นหน่วยงานไหม
เดี๋ยวดูก่อนครับตอนนี้ผมกำลังว่าจะไปหากำลังหาประเทศดูอยู่ครับว่าประเทศไหนดูแล้วแบบมันมั่นคงก็เลยจะเล่นประเทศนั้นยาวอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไงเพราะว่าถ้าพี่ถามเนี่ยเพราะว่า character เราจะไม่ผ่านนะสิ พี่เลยถามว่าเราจะสอบหน่วยงานไหม
อ๋อ ตอนนี้ที่ตั้งใจไว้ก็คือจะไปเป็นตำรวจครับ
ตำรวจคนเยอะมาก
โอ้ยเยอะมากเลยเหรอ อ่ะ
อืมน่าจะถ้าแนะนำน่าจะเป็นหมอสิหมอแบบน้อย
โอ้ยประเทศเก่าผมก็เป็นหมออะครับก็เลยว่าจะไปเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
โอเค character ยังไม่น่าสนใจนะเดี๋ยวลองถามกดดูนะ
อ่าได้ครับ
ขอ PG Power Gaming
ได้ครับ
สี่ข้อไม่เอา Value of Life นะครับการไม่รักชีวิตไม่ต้องยกมา
ครับ ก็จะเป็น กิฟของข้ามกำแพงครับ
อืมอีกสองข้อ
อุ้มคนข้ามกำแพง
สองข้อ
อ่าอะไรอีกวะ การอุ้มคน อุ้มคนตอนที่เราขับรถไปด้วยครับถือเป็น PG ไหมครับประเทศนี้
อุ้มคนเป็น PG ไหมถ้าไม่มี story เราสามารถอุ้มเพื่อนได้ครับ สองคนเท่านั้นไม่ถึงสามนะสามคือ PG ทันที
โอเคครับ
แล้วก็ถ้ามี story ห้ามอุ้มกันอยู่แล้วแล้วก็แนะนำนะครับคนขับไม่ควรอุ้มดีกว่า เผื่อมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ผิดอะไรหรอกถ้าอุ้มสองไม่ผิดแต่ถ้ามี
ครับผม
story แล้วเห็นอุ้มกันก็คือไม่ได้นะผิดทันที
ครับ
อืม โอเคเหลืออีกข้อเปล่า
ใช่ครับ
PG อ่ามา
อ่าเดี๋ยวขอนึกแป๊บนึงนะครับ
ข้อเดียว ครับ
อะไรอีกอะ แป๊บนึงไม่ว่างครับ อ่า อีกข้อนี้นึกไม่ออกเลยครับ
ไม่ออกก็จะไม่ผ่านนะอีกข้อเดียวนึกมา
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพยายามแป๊บนึง
<chuckles> นิดเดียวนิดเดียวอีกจะผ่านแล้วนะ PG
เออไอ้เหี้ย แบบ พวกกิฟของให้ในรถออกข้างนอกรถนี้ป่ะครับ
เรื่องกิฟต์ของเรายกไปแล้วถึงสองข้อเราเอาเป็นอันใหม่สิ
อ๋อ ครับ อะไรดีอะ ตอนที่เราสลบแล้วเราได้ยินคำพูดของเขาอะครับอันนี้ถือเป็น
จำความตอนสลบ
ใช่ครับ
มัน จะเป็น Raven Kill อะสิ
อ๋อแต่มันเข้าข่าย
ถ้าจำความตอนสลบนะ
เข้าข่ายสองข้อเลยครับ
อืมก็เอาโดดๆเอาโดดๆดีกว่าที่จะ PG เอาเกี่ยวกับสลบอะเอาเป็นยังไงถึง PG สลบอยู่ทำไงถึงจะ PG ชัดเลย
สลบอยู่แล้วพูดนะครับ
อาถูกต้องแต่ประเทศเรามันพูดไม่ได้นะแต่จะมีแค่อนุญาตให้พูด
ครับ
อาโอเค อ๋อ MG Meta Gaming
เรื่อง stream snipe ครับ
โอเคใบแดงทันทีนะแล้วก็ขอ
ครับ
Breaking Roleplay
breaking ถ้าเกิดสมมติผมจกปูนกำลังมีเคสกับคุณตำรวจก็ผมดิ้นหนีครับ หรือว่าเขากำลังทำ story กันอยู่ผมขับรถชนการ์ดครับ
อืม
คือไป breaking story เขา
ขอ Raven Kill เราเอาพูดไปแล้วเนาะแล้วก็ ขอ อ๋อ DM Deathmatch
อ๋อผมสมมุติผมมีปากฉลามอะครับแล้วคือ ผมรู้สึกผมอยากไปปล้นฆ่าเขาอะครับแล้วผมก็เดินไปแล้วผมก็จ้วงเขาเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่พูดไม่จาจ้วงเลย
แป๊บนึงนะคะ อะยกกฎในประเทศมาให้พี่ฟังสัก5ข้อที่ทำแล้วโดนใบ
เอาแบบเหลืองหรือแดงครับหรือว่าได้ทั้งหมด
ได้หมด ได้หมดเลยเป็นกฎประเทศนะ
ครับ อันแรกเลยครับห้ามขโมยรถของหน่วยงานนะครับโดนใบเหลืองครับ
อืม
แล้วก็ห้ามทำคอนเทนต์18บวกครับ
อืม
ห้ามปล้นหน้าตู้เซฟครับแล้วก็ห้ามซื้อขาย item เป็นเงิน OC ครับผมแล้วก็ห้ามใช้ emote ในการหลบหนีตำรวจครับ
อืม
อันนี้น่าจะครบแล้วนะ
โอเคสักครู่นะสักครู่นะ
ครับ เรื่องของ character เนี่ยถ้าเกิดผมเอาเป็น role แบบภาษาถิ่นเสริมเข้าไปได้ไหมครับ เออโอ้โห character ผมไม่ผ่านนะผมคิดอะไรไม่ออกเลยนะ character อะ
แก๊งหาเรื่องประชาชนได้ไหม
แก๊งหาเรื่องประชาชนได้ไหม ไม่ได้ครับ
ในกรณีประชาชนปากแซบรับสภาพนะมีหมายเหตุอยู่ลองไปอ่านดูนะ
ครับ ครับ
แล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำเข้าไปกดใช้ทันทีในกรณีโดนปล้นโดนบิดไม่ใส่ New Player ไว้บนหัวนายกจะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะ
ครับ ตะกี้ผมถามข้อหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของ character ของผม ถ้าผมเสริมเป็น
อืม
role เป็นภาษาถิ่นเข้าไปนี่คือ พอได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ากฎเราแน่นพี่อนุโลมให้ครับเพราะว่าเรายังเขายังไม่ได้สั่งมาว่าให้คิเอา character เด่น
อ๋อ
ถ้าเอา character เด่นเชื่อไหมว่าคนผ่านเข้าไปน้อยมาก
ครับผม ครับผม
ๆก็ยังไม่ได้บังคับมาโอเคให้ไวริสแล้วครับเข้าประเทศได้เลยออกได้เลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แม่เกือบไม่ผ่านเกือบไม่รอดซะแล้วสิครับ ก็ถือว่าตอนนี้ผมก็ได้ไวริสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นั่นแหละถือว่าไม่ได้ยากมากเกินไป แต่ก็เกือบไม่ผ่านเอาเหมือนกันค่อนข้างที่จะล่อแร่เลย ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เห็นรีวิวก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแค่นี้เลย